น้องชายถูกคนเมาขับรถชนโดยประมาทนะจะฟ้องคดีอาญาอย่างไร สวัสดีครับผมอาจารย์เป้สมาร์ทลอนะครับก็ในช่วงหยุดปีใหม่นะครับได้รับคำถามจากนักเรียนคอร์สทนายท่านหนึ่งนะครับกำลังเรียนคอร์สทนายอยู่นะครับก็คงจะประสบเหตุขึ้นนะก็เลยนะถามว่าเอ๊ะจะตั้งฟ้องยังไงดีนะครับต้องบอกก่อนว่าเกี่ยวกับการร่างฟ้องเรื่องนึงเนี่ยมันมีประเด็นข้อกฎหมายที่ต้องพิจารณาเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่สามารถจะอธิบายได้หมดนะในคลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งข้อหานะครับว่าเอาละถ้ามีเหตุนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะตั้งข้อหาในคำฟ้องอย่างไรนะแน่นอนครับเมื่อมีการนะขับรถนะครับในขณะมึนเมาแล้วไปชนคนเนี่ยนะครับเราก็จะฟังว่านะเป็นการกระทำโดยประมาทนะครับเอาละนะครับทีนี้เกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทเนี่ยนะก็จะมีฐานความผิดกำหนดเอาไว้นะทั้งในประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็พรบจราจรทางบกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประมวลกฎหมายอาญากันก่อนนะครับในปอาญาเนี่ยนะครับก็จะมีการกำหนดโทษเอาไว้นะครับขึ้นอยู่กับระดับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับดูมาตรา291ก่อนเลยนะครับ291เนี่ยเป็นกรณีที่หนักที่สุดแล้วนะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการกำหนดอัตราโทษขั้นสูงแต่ไม่มีขั้นต่ำนะครับฉะนั้นศาลสามารถลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้ซึ่งในทางปฏิบัติศาลก็จะพิจารณาถึงความร้ายแรงที่เกิดขึ้นนะครับพิจารณาถึงเหตุบรรเทาโทษนะว่าจำเลยให้การรับสารภาพไหมนะได้มีการเยียวยาความเสียหายแก่ผู้เสียหายแล้วหรือไม่เพียงใดนะครับมาตรา300นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทนะและเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับถ้าอาการสาหัสนี้จะต้องระวังโทษจำคุกนะไม่เกินแค่3ปีเท่านั้นนะครับหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับเกี่ยวกับอาการสาหัสนะประมวลกฎหมายอาญานะมีการกำหนดเอาไว้ที่มาตรา297วรรค2นะครับก็มีอยู่8อนุมาตราด้วยกันนะครับอนุมาตรา1นะครับเป็นตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียขั้นประสาทคือเสียความสามารถในการดมกลิ่นนะครับ2นะครับเสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถในการสืบพันธุ์นะ3เสียแขนขามือเท้านิ้วหรืออวัยวะอื่นใด4หน้าเสียโฉมอย่างติดตัวนะครับ5แท้งลูก6จิตพิการอย่างติดตัว7ทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตแต่มีวงเล็บ8ด้วยนะครับทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาแค่เกินกว่า20วันก็สาหัสแล้วนะครับหรือจนประกอบธุรกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันนะครับฉะนั้นเรื่องทุพพลภาพนะหรือป่วยเจ็บเรื้อรังเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องถึงตลอดชีวิตก็ได้นะครับแค่เข้าลักษณะตามเล็บ8ก็ถือว่ามีอาการสาหัสแล้วถ้าไม่ถึงขั้นสาหัสนะครับบทที่เบาที่สุดจะเป็นมาตรา390ในปอาญาซึ่งเป็นเพียงความผิดลหุโทษนะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับเช่นมีนะครับแผลแตกมีเลือดออกนะฮะอันนี้นะครับจะมีระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนนะหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าเป็นการกระทำโดย ประมาทนะครับแต่ว่านะครับไม่ถึงขั้นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับเช่นนะครับรถประมาทมาชนแต่ว่านะครับบาดแผลนั้นไม่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นความผิดในประมวลกฎหมายอาญาเลยเพราะไม่ถึงขั้นว่าเป็นเหตุได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะซึ่งในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับราษฎรสามารถที่จะเป็นผู้เสียหายได้นะครับก็ตั้งข้อหาได้เลยนะครับตามนะความเสียหายหรืออาการที่ผู้เสียหายเนี่ยได้รับนะอีกฐานความผิดหนึ่งนะครับจะอยู่ในพระราชบัญญัตินะจราจรทางบกพ.ศ. 2522 นะครับบทห้ามจะอยู่ที่มาตรา 43 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถวงเล็บ2ในขณะเมาสุรา นะหรือนะครับของเมาอย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับแม้จะเป็นของที่ถูกกฎหมายแล้วก็ตามนะครับแต่ในขณะขับรถนะครับอย่าขับในขณะเมานะจะเมาสุราหรือเมาของอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับผิดทั้งสิ้นนะครับทีนี้ถามว่ามีระวางโทษเท่าไหร่นะครับก็ทำนองเดียวกับปอาญาขึ้นอยู่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับโดยกฎหมายจะกำหนดจากเบามาหาหนักนะครับ160 ตรีวรรค 1บอกผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 2นะครับก็คือนะขับรถในขณะมึนเมาเนี่ยนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับนะครับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 นะแล้วก็ศาลมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะมีกำหนดไม่น้อยกว่า6เดือนได้หรือจะเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ก็ได้นะครับวรรค 2ถ้าการกระทำผิดตามวรรค 1เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะแสดงว่าในวรรค 1เนี่ยไม่ต้องถึงขั้นว่าเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจก็ได้นะครับวรรค 2จะเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีนะปรับตั้งแต่ 20,000 นะครับถึง 100,000 บาทซึ่งในกรณีตามพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับมาตรา 160 ตรีวรรค 2เนี่ยนะครับมันก็จะไปนะทับซ้อนนะครับกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 แต่ 390 เนี่ยมันเป็นเพียงความผิดลหุโทษนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความผิดตามพรบจราจรทางบกนั้นเนี่ยอัตราโทษเนี่ยมันหนักกว่านะครับมีจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีขณะที่ 390 ในปอาญาเนี่ยนะครับระวางโทษเนี่ยนะมันแค่ไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นเองแต่พรบจราจรทางบกนั้นจะเห็นว่าทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับนั้นหนักกว่านะแล้วก็ศาลยังมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นด้วยนะครับมีกำหนดไม่น้อยกว่า1ปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตก็ได้ต่อไปถ้าเป็นกรณีที่นะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับตรงนี้ไปเทียบกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300นะครับของปอาญามาตรา 300เนี่ยจะมีระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 นะครับแต่ถ้าเป็นพรบจราจรทางบกนะครับเนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่2ปีถึง6ปีจะเห็นได้ว่านะครับของพรบจราจรทางบกนั้นจะมีอัตราโทษขั้นต่ำว่าอย่าต่ำกว่า2ปีขั้นสูงเนี่ยนะครับสูงกว่านะครับถึง6ปีด้วยกันแล้วโทษปรับเนี่ยนะครับก็สูงกว่าด้วยนะครับปรับตั้งแต่ 40,000 นะถึง 120,000 บาทนะก็จะเห็นได้ว่านะครับตามพรบจราจรทางบกนั้นเนี่ยนะครับโทษหนักกว่านะแล้วก็ศาลก็มีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตมีกำหนดไม่น้อยกว่า2ปีหรือจะเพิกถอนใบอนุญาตก็ได้นะครับต่อไปครับขั้นร้ายแรงสุดถ้าการกระทำผิดตามวรรคหนึ่งนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับผู้กระทำจะต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ได้อันนี้เราต้องไปเทียบกับปอาญามาตรา291นะครับ291นั้นมีระวางโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน10ปีแต่ไม่มีขั้นต่ำ <laughs> ไม่มีขั้นต่ำนะฮะก็คือลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเป็นตามพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับจะมีขั้นต่ำนะอยู่ที่3ปีแต่ขั้นสูงเนี่ยเท่ากันนะครับส่วนโทษปรับเนี่ยนะในปอาญามาตรา291เนี่ยนะครับจะมีโทษปรับขั้นสูงว่าไม่เกิน 200,000 บาทไม่มีขั้นต่ำแต่พรบจราจรทางบกนั้นมีขั้นต่ำนะครับคือปรับตั้งแต่ 60,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 200,000 บาทและในกรณีนี้นะครับศาลมีอำนาจสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ได้นะจะเห็นได้ว่านะครับมันมีความทับซ้อนกันอยู่ตามปอาญาและพรบจราจรทางบกซึ่งโทษตามพรบจราจรทางบกนั้นเห็นได้ชัดนะครับว่าหนักกว่าทีนี้ถามว่าถ้าเรานะครับเป็นทนายความนะครับเราจะร่างฟ้องนี้อย่างไรนะครับในการร่างฟ้องคดีอาญาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าราษฎรเนี่ยนะโอเคครับราษฎรสามารถยื่นฟ้องคดีอาญาได้นะแต่ราษฎรนะจะมีข้อจำกัดว่าจะสามารถยื่นฟ้องได้นะเฉพาะความผิดที่ราษฎรสามารถเป็นผู้เสียหายได้เท่านั้นนะครับคำถามคือความผิดตามพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับราษฎรเป็นผู้เสียหายได้หรือเปล่าคำตอบก็คือนะครับศาลฎีกามีแนววินิจฉัยมานานแล้วนะครับว่าความผิดตามพรบจราจรทางบกไม่ว่าจะมาตราไหนก็ตามนะครับราษฎรเป็นผู้เสียหายไม่ได้และเป็นความผิดที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายนะครับฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยจะไปแต่งตั้งทนายความให้ยื่นฟ้องผู้กระทำผิดขอให้ลงโทษในความผิดตามพรบจราจรทางบกไม่ได้นะที่ฟ้องได้นะครับจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับอันนี้ก็ต้องทำใจยอมรับนะทีนี้นะถามว่าแล้วนะครับจะทำยังไงดีถ้าอยากจะให้นะตัวจำเลยนั้นเนี่ยได้รับโทษตามพรบจราจรทางบกเนื่องจากมันหนักกว่านะครับและยังมีเรื่องของการสั่งพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตด้วยนะครับในเมื่อมันเป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายนะครับสิ่งที่ราษฎรสามารถทำได้นะครับแม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายก็ตามนะครับก็คือสามารถที่จะไปกล่าวโทษนะกับตำรวจได้นะครับนะตำรวจนะครับเมื่อมีคนมากล่าวโทษหรือนะครับแม้แต่ไม่มีคนมากล่าวโทษนะครับแต่เมื่อตำรวจทราบเหตุนั้นแล้วจะทราบเองก็ได้นะครับตำรวจก็เกิดหน้าที่ที่ต้องทำการสืบสวนสอบสวนนะครับทำสำนวนส่งพนักงานอัยการนะครับในกรณีการดำเนินคดีโดยรัฐนี้นะครับทางฝั่งตำรวจนะครับทางฝั่งพนักงานอัยการสามารถที่จะตั้งข้อหาได้ทั้งตามประมวลกฎหมายอาญาและความผิดตามพรบจราจรทางบกนะสรุปนะครับฉะนั้นถ้าอยากจะดำเนินคดีตามพรบจราจรทางบกนะครับผู้เสียหายแต่งตั้งทนายความนะคือจ้างทนายฟ้องเองไม่ได้นะครับฟ้องได้แค่ปอาญานะถ้าจะเอาตามพรบจราจรทางบกนะครับจะต้องไป กล่าวโทษในความผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับส่วนความผิดตามกฎหมายอาญานั้นสามารถร้องทุกข์ได้นะครับเนื่องจากเป็นความผิดที่เอกชนเนี่ยเป็นผู้เสียหายได้นะหลังจากนั้นนะครับทางพนักงานสอบสวนก็จะตั้งข้อหาพนักงานอัยการก็จะยื่นฟ้องพอพนักงานอัยการยื่นฟ้องปุ๊บทางฝั่งผู้เสียหายถ้าอยากจะขอเป็นโจทก์ร่วมก็สามารถขอได้เฉพาะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับจะไปขอเป็นโจทก์ร่วมในความผิดตามพรบจราจรทางบกไม่ได้นะครับต่อให้ศาลชั้นต้นอนุญาตก็เป็นการอนุญาตโดยไม่ชอบไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาในภายหลังนะครับปัญหาต่อมาคือในเรื่องของการลงโทษในขณะมึนเมาเนี่ยนะครับมันเป็นความผิดนะทั้ง2กฎหมายใช่ไหมครับคือประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็พรบจราจรทางบกนะในกรณีนี้นะครับศาลมองว่าเป็นกรณีความผิดกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทก็คือเป็นการกระทำเดียวกันนะแต่ผิดนะกฎหมายนะครับหลายบทนะครับในที่นี้ก็คือนะปอาญานะมาตรา291 300หรือ390กับพรบจราจรทางบกมาตรา43อนุมาตรา2ประกอบมาตรา160ตรีแล้วศาลจะลงโทษบทไหนนะครับในกรณีกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา90ให้ลงโทษบทหนักที่สุดแต่เพียงบทเดียวซึ่งจะเห็นได้ว่านะตามพรบจราจรทางบกนั้นเป็นบทที่หนักกว่านะครับฉะนั้นสุดท้ายแล้วศาลก็จะพิพากษาลงโทษจำเลยนะครับตามพรบจราจรทางบกนะแต่นะครับก็จะมีข้อเสียสำหรับราษฎรเพราะอะไรครับเพราะราษฎรนั้นไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดตามพรบจราจรทางบกฉะนั้นเมื่อศาลนะครับพิพากษานะในความผิดตามพรบจราจรทางบกแล้วนะตัวนะครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับแม้จะขอเป็นโจทก์ร่วมนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ในความผิดตามพรบจราจรทางบกเช่นศาลชั้นต้นอาจจะลงโทษนะจำเลยในความผิดตามพรบจราจรทางบกแต่ผู้เสียหายเห็นว่าลงโทษเบาไปหรือศาลอาจจะรอการลงโทษนะครับผู้เสียหายต้องการที่จะอุทธรณ์ขอให้ศาลอุทธรณ์ลงโทษจำเลยหนักขึ้นนะหรือขอให้ไม่รอการลงโทษขอให้ไม่รอการกำหนดโทษอันนี้ผู้เสียหายจะอุทธรณ์ไม่ได้นะครับแม้จะได้รับอนุญาตให้เป็นโจทก์ร่วมนะผู้เสียหายจะสามารถอุทธรณ์ได้นะเฉพาะในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา291 300นะครับหรือ390ในกรณีขอเป็นโจทก์ร่วมเท่านั้นก็สรุปได้ว่านะครับถ้าจะร่างฟ้องคดีอาญาเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้ดูแค่ว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดอาญาหรือเปล่าเราต้องดูว่าความผิดฐานนั้นเนี่ยนะราษฎรสามารถเป็นผู้เสียหายได้ไหมถ้าราษฎรเป็นผู้เสียหายได้ราษฎรก็สามารถที่จะแต่งตั้งทนายความไปฟ้องคดีเองได้แต่ถ้าเกิดราษฎรนะครับไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานนั้นนะครับอันนี้ราษฎรต้องเลี่ยงไปใช้วิธีอื่นนะครับเช่นต้องไปกล่าวโทษต่อเจ้าพนักงานเพื่อให้เจ้าพนักงานเนี่ยนะครับทำการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ขอบคุณคำถามจากนักเรียนท่านนี้นะครับปกตินะครับในคอร์สนักเรียนก็จะส่งคำถามมาอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะคัดเลือกนะบางอันมาทำเป็นคลิปให้พวกเราได้ทราบด้วยก็แล้วกันนะก็ท่านใด FC ท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อกฎหมายก็พิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาตอบให้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ